แต่เดี๋ยวฉันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ไปศึกษาคนที่เป็นโรคของ Asperger ก็จะมียูทูบเบอร์หลายๆท่านด้วยกัน แล้วก็มีนะคะคุณหมอที่ออกมาพูดนู่นนี่นั่นด้วยกันเพื่อนๆไปชมกัน ฌอน บูรณะหิรัญคือใคร ช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแสที่ดังมากนะจ๊ะเกี่ยวกับเรื่องของฌอน บูรณะหิรัญท่านผู้ชมค่ะนะคะ ประเด็นล่าสุดเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์โค้ชชื่อดังแห่งเมืองไทยนะฌอน บูรณะหิรัญเนี่ย เขาคือใครนะคะหัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์โค้ชท่านนี้เนี่ยคุณฌอนเนี่ยกับที่เขาบอกมาว่าเขาเป็น Asperger
Asperger's.
Yes มันจะคล้ายๆ autism แต่ไม่
โหย ตัวฉันเองเนี่ยนะคะรู้จักนะคะแล้วก็ เคยใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เป็น Asperger นะคะก็เป็นปีนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะกับ Asperger นะว่าจริงๆแล้ว Asperger เนี่ยมันคืออะไรนะจ๊ะแล้วก็พฤติกรรมของคนที่เป็น Asperger นะคะกับสิ่งที่คุณฌอนบอกมาว่าคุณฌอนนี่เป็น Asperger นะคะว่า เขาเป็นหรือว่าเขาไม่เป็นหรือว่าเขาจกตานะคะอะไรนะคะคุณแม่วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะซึ่งเป็นคนที่รู้จักกับผู้ชายคนที่เป็น
มันเท็จแค่ไหน
Asperger นะคะ
ฌอนพูดจริงเท็จแค่ไหน
ใช่ค่ะนะคะผู้ที่ฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เป็น Asperger นะคะมาเป็นปีเป็นปีนะจ๊ะเราก็รู้ดีว่าพฤติกรรมของคนที่เป็น Asperger เป็นยังไงนะท่านผู้ชมค่ะนะแม่เดี๋ยวลูกถามก่อนว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ กระแสฌอนเนี่ยคือฮิตมากเขาดังมาจากเรื่องอะไรทำไมชาวโซเชียลได้ถึงถล่มกันนักนะคะกดเลิกติดตามฌอนเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรแม่
ว่ามันโกหกอะดิ
ไม่มันจากประเด็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอแม่จากประเด็นก่อนที่ไปชมไปนั่นน่ะไอ้บิ๊กป้อมอ่ะ
เออส่งนี่ก็
ประวิตรใช่เปล่า ว่าอะไรนะว่าท่านน่ารักอย่าไปเชื่อคนอื่นอย่าไปเชื่อมีเดีย จะอ้วกค่ะ <laughs> น่ารักไหมอ่ะ น่ารักมากน่ารักน่ารัก ทีนี้ก็เลยแบบว่าคนขุดลากไส้เลยแม่ก็ไปเจอตอไปเจออะไรแล้วทีนี้ก็ลามไปถึงที่จะต้องตรวจสอบเรื่องรายได้ตรวจสอบเรื่องการเสียภาษีนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็ตรวจประวัติด้วยค่ะนั่นแหละ แล้วแม่คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์โค้ชคนนี้อ่ะถามแม่ก่อนเพราะว่าแม่ก็ถือว่าเป็น คนผู้สูงอายุคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของกรณีนี้แม่คิดว่ายังไงอะ
แม่ไม่เคยชอบไอ้ฌอนเลย
ทำไมอ่ะ
มันโกหกอร่อย
ตั้งแต่แม่ดูแม่ไม่ชอบเลยเหรอแล้วแม่ไม่คิดเหรอว่าอุ๊ย
ไม่ชอบเลยข่าวช่องอัญชลีก็ออกแล้วเมื่อคืนว่ามันไปเอาหนังของคนอื่นมาโอทำเป็นของตัวเองอัญชลีออกพูดเมื่อคืนอ่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยในมันจะมีเพจของCSILA เนี่ย เออ
อืม
เขาแฉออกมาเยอะมากแม่เขาแฉออกมา
ได้ ใช่
อ่ะ ไม่นางออกรายการวูดดี้พูดถึงเรื่อง Asperger แม่ Asperger Syndrome เดี๋ยวจะให้ดูนี่ที่นางพูด
Asperger's
Yes มันจะคล้ายๆออทิซึมแต่ไม่ขนาดนั้น
ภาษาไทยมีคำเฉพาะไหมครับ
ไอ้
นอกจาก Asperger
น่าจะ Asperger ใช่ใช่
โอเค อธิบายหน่อยสิว่ามันคืออะไร
ก็มันเป็นโรคคล้ายๆออทิซึมแต่
อืม
จะเป็นเขาเรียกว่า high functioning
อืม
ก็จะมันจะดูไม่ออกเท่าไหร่มันผมพบว่ามีหลายคนก็มีคล้ายๆ
อืม
Forrest Gump แต่ว่าน่าจะไม่เท่า
อืม
Forrest Gump
คือมันจะไม่สามารถเข้าใจสีหน้าของคนอื่น
ใช่ใช่อารมณ์
โอเคนะคะเมื่อกี้แม่ได้ยินไหมที่ฌอนพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ Asperger Syndrome
ได้ยินมาก ได้ยินมากนั่งไม่ได้ยินมากลูก
อ๋อโอเคโอเคทีนี้เนี่ยเพื่อนๆค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับโรคของ Asperger กันเนี่ยคือ Asperger Syndrome เนี่ยก็คือโรค ก็คือออทิสติกชนิดหนึ่งนะคะเป็น autistic spectrum คืออาการคือจัดจำพวกเนี่ยก็คือ เป็นออทิสติกอะแม่แต่ว่าคำว่าออทิสติกเนี่ยหมายความว่าคนในกลุ่มของคนที่มีปัญหาในเรื่องของโซเชียลแม่ในเรื่องของ social interact ในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมการเข้าสังคมเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะมีปัญหานะแม่
อืมอืม
แม่ก็รู้ใช่ไหมว่าคนคนนั้นเนี่ยที่ลูกพูดเนี่ยจากประสบการณ์ของลูกเองเนี่ยเพราะว่าแม่ก็เคยเห็นใช่ไหมแล้วลูกพาเขาไปเมืองไทยด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไปนอนที่บ้านด้วยแล้วก็เคยนะคะ
เออ
ถึงขั้นตอนนั้นน่ะแม่ว่าแชมว่าเฮ้ยสงสารเขาพาเขาไปได้ยังไงแล้วแชมพาไปอยู่กับคนหมู่มากแล้วทีนี้เขาเกิดอาการ meltdown นะจ๊ะ แล้วเนี่ยแม่นอกเหนือจากที่ลูกบอกว่าเนี่ยเรื่องของการเข้าสังคมเนี่ยคนที่เป็น Asperger เนี่ยเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเพื่อนด้วยแม่อย่างคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ยนะสร้างมิตรสร้างอะไรเข้าไปพูดคุยนะคะมีความสนใจในการเข้าสังคมอะไรแบบนี้จะมากกว่าคนที่เป็นโรค Asperger เนี่ยเขาจะไม่มีเลยแม่ แล้วในเรื่องของการควบคุมอารมณ์เหมือนกันนะ ควบคุมอารมณ์เนี่ยบางทีเขาจะควบคุมอารมณ์ยากอย่างสมมุติว่าแม่เวลาเขาเห็นอะไรเขาอะไรอย่างเนี้ยสมมติว่าตอนนั้นเนี่ยแม่ลูกจะเล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่า ตัวอ้วนมากเดินผ่านแล้วทีนี้แม่รู้ไหมว่า
เออ
ไอคนที่ลูกเนี่ยที่ลูกเคยไอ้นั่นด้วยอ่ะแม่
เออ
เขาบอกเขามันเดินมันพูดเลยนะมันเดินแล้วมันพูดเลยเดินกันมาอย่างเนี้ยแล้วผู้หญิงอ้วนเดินผ่านมันบอกว่าอ้วนอะไรมันพูดแบบนี้เลยอ่ะแม่ทั้งที่แบบว่ามันไม่ได้ต้องการที่เหมือนว่าจะไปด่าเขาหรือจะไปว่าเขาแต่ว่ามันคุมความรู้สึก
มันคุมอารมณ์ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แม่ก็คือพูดโพล่งๆออกมาเลยแล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการที่แบบว่าเหมือนว่าจะไปดูถูกใครหรือว่าไปเยาะเย้ยใครแต่เพียงแต่เขาคุมอารมณ์ของเขาไม่ได้
เออ เออ เออ
แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่อง
เออ เออมันพูดตามที่มันเห็นนะ
ใช่พูดตามที่มันเห็นมันก็พูดออกมาเลยแล้วก็ต่อมาก็คือ
มันพูดตามที่มันเห็น เหมือนเด็กปัญญาอ่อนน่ะเหมือนเด็กแบบนั้นเลยนะพูดแล้วพูดไปเลยอย่างเงี้ยน่ะ
มัน ไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนแม่แต่ก็คือในเรื่องของสมองเขาเนี่ย มันจะแตกต่างจากเราอย่างเราอย่างเนี้ยแม่สมองเราเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ
เออ
emotional มันจะมีเรื่องของความรู้สึก
เออ เราจะไม่กล้าพูดเราจะไม่กล้าพูดจะพูดลับหลังแต่มันนะพูดออกมาเลย
ใช่ พูดออกมาเลยสมองแม่คนเราเนี่ย ปกติคนทั่วไปเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยที่มีความรู้สึกมีความ
เออ
สัมผัสได้ถึงอารมณ์แล้วสมองคนเราเนี่ยมันก็จะมีอะไรซับซ้อนเยอะแยะมากมายเลยแต่คนที่เป็น
อืม
Asperger เนี่ยเขาจะถูกจัดออกเป็นระบบเป็นกล่องเป็นกล่องถูกแยกแยะไว้แม่เข้าใจป่ะเหมือน
เออ
puzzle เนี่ยเหมือนกล่องปิดกล่องที่มันเป็นกล่องที่มันวาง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 ถูกจัดเรียงไว้เป็นระบบอะแต่สมองลูกเนี่ยหรือว่าสมองคนที่มีอารมณ์เนี่ยนะก็จะเป็นแบบว่ามันลิงก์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 มั่วกันซับซ้อนหมดแต่คนเป็น
เออ เออ
Asperger ไม่ใช่นะคะ
เออ
คนที่เป็น Asperger เนี่ยสมองเขาจะถูกจัดว่าอยู่กล่องไหนอยู่ฝั่งไหนคนนู้นอยู่ฝั่งไหนคนนี้อยู่ฝั่งไหนคนนั้นอยู่ฝั่งไหนเป็นระเบียบเป็นระบบไปเลยนะคะจากที่ฉันได้สัมผัสมา
เออ เออ เออ
แล้วก็เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับคนที่เป็นโรค
อืม
Asperger นะคะ แล้ว
อืม
ต่อจากนั้นเนี่ยแม่คือเรื่องของการสบตาพวกนี้จะมีปัญหาสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุยกับใครเนี่ยแม่ทีนี้เนี่ยเขาไม่อยากสบตาแล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักเลยแล้วรู้สึกว่าไม่
อืม
trust คำว่า trust เนี่ยมันคือหมายความว่าความไว้วางใจเนี่ยซึ่งคนพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีความไว้วางใจกับ กลุ่มเพื่อนน้อยอ่ะแม่คือเข้าใจปะเป็นเพื่อนน้อยแล้วเขาไม่ต้องการที่จะสร้างเพื่อนใหม่อะไรใหม่อะไรยังไงหรือว่าเขาอยากที่จะสร้างเพื่อนใหม่แต่ว่าเขามีปัญหาทางเรื่องของการเข้าสังคมถ้าจะมาให้แบบว่าโพร่งๆแบบเราเนี่ยคือมันไม่ใช่อ่ะแม่เขาทำไม่ได้เขามันไม่ใช่เขา
อืม ใช่ อืม
แล้วนอกเหนือจากการแสดงเรื่องสีหน้าอารมณ์เนี่ยแม่พวกเนี้ยเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะมีก็คือประสาทสัมผัสที่ไวมากประสาทสัมผัสในเรื่องของการได้ยินในเรื่องของแสง
ใช่ เออ เออ
ตอนที่ลูกเคยอยู่ด้วยกันกับคนคนนั้นนะแม่ที่ลูกบอกแม่แล้วที่แม่รู้จักอ่ะก็คืออย่างถ้าลูกกินข้าวอย่างเนี้ยอ่ะเสียงแค่เสียงเคี้ยวลูกถ้าลูกกินข้างๆเขาอย่างเนี้ยเขาก็จะไม่ได้ละเพราะว่าหูเขาเนี่ยจะไวมากกว่าคนปกติทั่วไปในเรื่องของการได้ยินแล้วแสงอย่างเนี้ยแม่เขาก็จะ
เออ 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 หูอย่าง หูอย่างกับหูหมานะอย่างกับหูหมานะ
มันคือพรมันคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างให้แล้วนอกนั้นแม่ในเรื่องของแสงเนี่ยเขาจะ
เออ
เป็นอะไรที่แบบว่าเซนซิทีฟต่อแสงแล้วก็เสียงอะไรพวกเนี้ยแม่จากประสบการณ์ลูกนะ
เออ อืมอืม
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยแม่รู้ไหมว่า
อืมอืม
พวกเนี้ยเขาจะฉลาดมากในเรื่องของถ้าเขาแม่พวกเนี้ยเขาจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เขาสนใจแล้วเขาก็จะเจาะไปเลยว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วแม่สังเกตดิว่าทำไม
เออ
พวกเนี้ยถึงจะฉลาดมากในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างบางคนอย่างเนี้ยฉลาดในเรื่องของฟิสิกส์ก็ฟิสิกส์ไปเลยเพราะว่าพวกนี้มันจะเจาะจงแต่เรื่องเดียวแล้วมันก็จะหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องเดียวกันไปเลยซึ่งปกติคนทั่วไปอ่ะ
เออ
เวลาสนใจอะไรอ่ะเราจะไม่ได้สนใจเรื่องเดียวเราจะสนใจหลายๆเรื่องนู่นนี่นั่นรายล้อมแต่พวกเนี้ยเขาโฟกัสไปในสิ่งเดียวสิ่งนั้นย้ำคิดย้ำทำย้ำอยู่นั่นน่ะแม่จนเขาแตกฉานจนเขาเป็น
เออ เออ
expert ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือเวลาเขาสนใจเขาจะค้นไปในแก่นแท้แก่นแตกแก่นอะไรเลยแม่เข้าใจปะ
เออ เออ เออ
อืม
เออ
เหมือนเรื่องคนคนนั้นแหละคนคนนั้นน่ะแม่ที่นั่นแหละเออคนของลูกนั่นแหละคนก่อนน่ะนู่นนี่นั่นน่ะเออมันก็สนใจในเรื่องของฟิสิกส์มันก็ฟิสิกส์ไปเลยแล้วมันก็จะพูดแต่เรื่องของฟิสิกส์บางทีมันอะไรมันก็พูดพูดพูดวนไปอยู่แต่เรื่องอย่างนั้นน่ะแม่เข้าใจปะ
เออ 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 เออเออ
แล้ว นั่นแหละแล้วที่ลูกบอกว่าไม่ชอบเสียงดังเนี่ยคือเรื่องจริงเสียงดังเนี่ยเขาจะไม่รับไม่ได้เลยแล้วก็จะมีเรื่องของ routine เข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะคือการที่ทำอะไรทำแบบเดิมๆทำแบบซ้ำๆแล้วถ้าใครมาเปลี่ยนแปลงสมมติว่าถ้าเขาวางของไว้ตรงนี้เนี่ยคุณอย่ามายุ่งของเขานะคุณอย่าเอามาจัดอะไรนะวุ่นวายอะไรของเขานะมันไม่ได้แม่เขาต้องการอะไรที่มันเป็นที่ที่เขาวางไว้หรือว่าที่ที่เขาต้องอะไรอย่างนี้
เป็นส่วนตัวของเขา
ใช่เป็นนั่นแหละเขาจะมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็สูง มากๆเลยนะคะคนพวกนี้เนี่ย อืม
เออ
จริงๆนะแล้วอะไรอีกแม่แล้วเรื่องของปฏิสัมพันธ์เนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีแฟนเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวของแชมเนี่ยที่เคยผ่านมาเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เหมือนคนปกติทั่วไปแม้ที่แฟนเราจะมาเข้าใจถึงความรู้สึกเราเวลาเรางอนเวลาเราโกรธเวลาเราโมโหเพราะว่าเขาอ่านสีหน้าเราไม่ออกเขาไม่เข้าใจว่าเรารู้สึกยังไง
เออ เออ มันไม่รู้เรื่องอืม
ใช่ค่ะ แต
คือต่อ่ไปก็จะเลิกกันที่มันอยู่กันไม่ได้เขาก็เป็นอีกโลกของเราก็อีกโลกนึง
ใช่ใช่ใช่แม่ หลายคู่เลิกกันเพราะว่าความที่ผู้หญิง ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายเนี่ย รักเราหรือว่าเอาใจใส่เราทั้งที่เขารักเราในมุมของเขาในความคิดของเขาแต่ว่าแม่มันเหมือนอยู่คนละโลกอยู่คนละขั้วกันอะเข้าใจปะ
ไม่รัก เออ
มันเหมือนอยู่คนละขั้วกันน่ะเออถ้าจะให้มาจับมือถือแขนถ้าจะให้มาบอกรักนู่นนี่นั่นเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะแม่มันไม่ใช่เหมือนคู่รักคนอื่นๆทั่วไปที่เขาเข้าใจถึงความรู้สึกเข้าใจถึงอารมณ์ฝ่ายหญิง
ใช่ เขาไม่โรแมนติกเขาไม่โรแมนติกใช่ไหม
ใช่จะเป็นอะแม่อย่างคนเราเนี่ยนะอ่ะมันก็จะมีขึ้นมีลงมีระดับอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ถ้าคนที่เป็น Asperger เนี่ยเขาจะ stable มากเขาจะแบบว่าอย่างนี้เลยอารมณ์เขาจะเป็นแนวอย่างนี้เลยค่ะคืออย่างนี้เลย นะอย่างพวกเราเนี่ยพวกเราก็จะเป็นตึบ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 นะคะถ้าระดับกราฟอารมณ์เนี่ย
เออ
Asperger เขาปุ๊บ อย่างนี้เลยค่ะแล้วเพื่อนเขาเนี่ยจะมีไม่เยอะจะน้อยมากแม่เขาจะไม่เปิดแบบว่าเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแม่ไม่ใช่บางทีหรอกหลายๆอย่างอย่างนี้แม่ไม่ต้องดูอะไรตอนที่ลูกอยู่ด้วยกันกับ
เออ
นั่นแหละ เขาจะไม่ออกสังคมเขาจะไม่เข้าสังคมอะไรเลยเขาจะไม่ชอบ
เออ
กับการเข้าสังคมไม่ชอบกับการ คนหมู่มากแม่จำได้ไหมว่ามีครั้งหนึ่งที่ลูกเคยพาเขาไปเมืองไทยแล้วทีนี้พาไปมันจะมีตอนนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่ที่เป่านกหวีดอ่ะ
อ๋อไอ้กปส
นั่นแหละอ่ะพูดจริงๆก็นะคะถ้าย้อนกลับไปได้ดิฉันจะไม่ไปเป่านกหวีดเป็นอันขาดเพราะว่ามัน ตอนนั้นก็คือยังเด็กไงนั่นแหละมันผ่านมาแล้วเนาะอย่าว่ากันเด้อโอเคนะ
เออ
ก็นั่นแหละนะคะพาเขาไปก็คือตอนนั้นเนี่ยเราอยู่อังกฤษแล้วไงเราก็เฮ้ยฉันก็อยากจะไปดูนู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยเป็นอะไรยังไงเสร็จแล้วพอไปถึงรู้ไหมว่ายังไงแม่จำได้ไหมว่าเขาเป็นยังไงลูกต้องรีบพาเขากลับมาแม่จำได้ไหมว่าเขาเป็นยังไง
เออ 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 เขาชักใช่ไหม
เขาตัวสั่นเลยค่ะคือคนมันเยอะไงแล้วเขารับไม่
เออเออ
แล้วคือเขาไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงใช่ปะเขามีปัญหาในเรื่องของการที่คนหมู่มากแม่จำได้ไหมพอตอนมาถึงบ้านแล้วแม่ว่าลูกว่าเฮ้ยทำไมพาเขาไปสงสาร
ใช่ เออ เออ
เหมือนลูกนกค่ะเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรอ่ะไปยืนอยู่ในวงม็อบอ่ะแล้วแบบว่าตัวสั่นน้ำตาไหลคือเขาคุมตัวเองไม่ได้นะคะถ้าพาไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆแบบนั้นเขารู้สึกว่ามันกดดันแล้วเขาไม่รู้ว่าอะไรยังไงคือมันเละเทะไปหมดมันเป็น
เออ เออ
puzzle ที่ไม่สามารถแก้ได้คือมันวุ่นวายไปหมดในสมองเขาเนี่ยค่ะดังนั้นเนี่ยแหละคนที่เป็น Asperger Syndrome ของแท้ขนานแท้นะจ๊ะไม่ใช่หมายความว่าคนที่เป็น Asperger เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดทั้งชีวิตก็จะมีนะคะหลายๆคนด้วยกันที่สามารถพัฒนาได้การพัฒนาเนี่ยหมายความว่าการควบคุมนะคะควบคุมอารมณ์ของเขาได้ดีนะคะโดยที่ในการควบคุมอารมณ์ของเขาเนี่ยเขาจะต้องศึกษาแล้วก็ train ซึ่งฉันก็ดูหลายๆหลายๆคลิปด้วยกันนะคะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่ฉันคบกับคนที่เขาเป็น Asperger เนี่ย
เขาไปหาหมอมาเขาต้องหาหมอใช่ไหม
ไม่คนพวกนี้บางทีเนี่ยเขาก็รู้แม่เขารู้ว่าเขาเป็นแล้วเขาไม่อยากบางคนมันไม่ใช่ทุกคนเขาก็ไม่อยากที่จะไปหาหมอเขาคิดว่าเขารู้ดีไงเขารู้ดีกว่าหลายๆคนเขาคิดว่าตัวเขาเองเขารู้มากเขารู้กว่าหลายๆคนไงแม่ อ่ะก็แล้วแบบแต่บางคนนะแต่ว่าเขาจะเรียนรู้ด้วยการอ่านการศึกษาอะไรอย่างเนี้ยแม่แต่ว่าพอตอนเขาโตไปลูกเคยดูคลิปหมอคนนึงเนี่ยซึ่งเป็นหมอฝรั่งนะแม่แล้วเป็นหมอผู้หญิงแต่ว่า
เออ เอ
ผู้ชายเนี่ยจะเด็กในเด็กชายเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายจะเป็นมากกว่า 5 เท่าของผู้หญิงเลยนะ ที่เป็น Asperger Syndrome เนี่ยแม่ แต่ก็คือต้องได้รับการ วินิจฉัยจากหมอแม่เอาจริงๆนะ แต่สุดท้ายแล้วแม่คนเป็น Asperger เขาจะไม่ชอบสังคมเลยนะคะเนี่ยจะเก่งใน การที่จะอยู่อินเทอร์เน็ตเป็นผีอินเทอร์เน็ตกันเยอะแล้วก็แบบเบบเบบเบเพราะว่าเขาสามารถถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้เป็น ถ้อยคำที่เขาพิมพ์ในโซเชียลมีเดียแม่พวกเนี้ยเป็นผีอินเทอร์เน็ตเยอะเพราะว่านั่นบอกลูกไง นั่นแหละ ลูกถึงรู้ไงแม่ถ้างั้นลูกก็ไม่รู้หรอกถ้าลูกไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย ลูกก็ไม่รู้หรอกแต่แชมก็ถือว่าแชมเป็นคนหนึ่งอ่ะที่มีประสบการณ์ใน ช่วงของเสี้ยวชีวิตหนึ่งของแชมนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เป็น Asperger Syndrome แล้วเรารู้ว่าพฤติกรรมของคน Asperger เป็นยังไง อ่ะจริงๆนะเพราะว่ามันก็เป็นเวลาหลายปีเหมือนกันที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยแม่กรณีของเรื่องฌอนเนี่ยจะเป็นไม่เป็นเนี่ยคือ ลูกก็ไม่สามารถตอบได้นะคะแต่เรื่องของการเข้าสังคมเนี่ยคือถ้าเป็น Asperger เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่าพอเราดูหลายๆคลิปด้วยกันสมัยฌอนวัยรุ่นเนี่ยคือเฮ้ยคือมันไม่ใช่อ่ะแม่คนเป็น Asperger ที่แบบว่าจะ confident อะไรขนาดนั้นในการเข้าสังคมในคลิปเก่าๆที่มีคนเอามาลงอ่ะแม่แต่เราก็ไม่รู้นะว่าที่เขาบอกเขาเป็น Asperger เนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างตัวตนต้องการที่จะสร้าง story ให้คนได้ติดตามหรือเปล่านะคะแต่เดี๋ยวฉันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ไปศึกษาคนที่เป็นโรคของ Asperger ก็จะมียูทูบเบอร์หลายๆท่านด้วยกันแล้วก็มีนะคะคุณหมอที่ออกมาพูดนู่นนี่นั่นด้วยกันเพื่อนๆไปชมกันได้นะคะแล้วก็สรุปคิดเอาเองว่าฌอนเป็น Asperger หรือไม่เป็น Asperger นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจกตาเนี่ยจกตา เยอะมากเพราะว่าเขาแฉออกมาเป็นช็อตช็อตช็อตแล้วดิฉันคนหนึ่งเนี่ยดิฉันไม่ติดตามนะคะฌอนก็คือตอนแรกๆก็คือมองเห็นมองผ่านก็คือเฮ้ยก็โอเครู้สึกดีนะคะคนนี้พูดเก่งนู่นนี่นั่นแล้วที่สำคัญนางก็หน้าตาดูดีด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูดีแต่ถ้าจกตาก็ไม่ไหวนะจ๊ะลูกนะลองคิดดูนะคะถ้าสมมติว่านางอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนางจะหาเงินได้ขนาดเท่าที่มานางมาหากินกับคนไทยที่เมืองไทย หรือนะคะดูซิรถตั้งเท่าไหร่ราคา10ล้าน20ล้านดูสิค่ะวันนี้ก็แค่นี้เนาะแม่เนาะมีอะไรจะเติมมีอะไรจะเสริมอีกบ้างมีอะไรจะด่าไหมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะปิดคลิปมีอะไรจะฝากไหม
ไม่เอา ไม่ด่าไม่ด่าให้บอกว่าเป็นชนชัยกลับไปอยู่ที่อื่นเลยอย่ามา ชนชัยไปเลยกลับไปอยู่บ้านมึงเถอะบอกงั้น